Five Twos Revolution หรือการปฏิวัติ 22-222 ถือเป็นการชุมนุมใหญ่ในรอบ 33 ปี บนหน้าประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของเมียนมา นับตั้งแต่การประท้วงต่อต้านรัฐบาลทหารเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม ปี 1988 22-222 มาจากวันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2021 แต่เว้นเลข 0 และเลข 1 เอาไว้ เนื่องจากกลุ่มขบวนการอารยะขัดขืนตั้งใจใช้เลข 2 เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ให้พ้องกับเหตุการณ์ 8888 ประชาชนหลายแสนคนลงถนนต่อต้านการก่อรัฐประหาร ห้างสรรพสินค้า ร้านอาหารและธุรกิจต่างๆ พร้อมใจกันปิดบริการเพื่อแสดงอารยะขัดขืน ชนวนที่ทำให้มวลชนยกระดับการเคลื่อนไหว มาจากการใช้ความรุนแรงของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง ทางการเริ่มหันมาฉีดน้ำแรงดันสูงและยิงแก๊สน้ำตาเพื่อสลายการชุมนุม นอกจากนี้ยังใช้กระสุนจริงยิงใส่ผู้ประท้วงจนทำให้หญิงวัย 19 ปีได้รับบาดเจ็บสาหัสในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ จนเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ หญิงวัยรุ่นคนนี้กลายเป็นผู้ประท้วงคนแรกที่เสียชีวิตในการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐประหาร แต่การเสียชีวิตของเธอไม่ช่วยคลายความรุนแรงลงเนื่องจากการปราบปรามผู้ประท้วงและความรุนแรงจากการใช้กระสุนจริงเกิดขึ้นอีกครั้งในอีกหนึ่งวันต่อมา เจ้าหน้าที่เปิดปฏิบัติการสลายการชุมนุมหลังจากคนงานอู่ต่อเรือในเมืองมันดาเลร่วมกันแสดงอารยะขัดขืน การใช้ความรุนแรงทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย2 คน หนึ่งในจำนวนนี้อายุต่ำกว่า 18 ปี และมีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า 30 คน อีกชนวนสำคัญหนีไม่พ้นการควบคุมตัวนักการเมือง นักเคลื่อนไหว นักข่าว ศิลปินดาราและพระสงฆ์ ข้อมูลจากสมาคมช่วยเหลือนักโทษการเมืองเมียนมาชี้ให้เห็นว่าขณะนี้มีผู้ถูกจับกุมตัวไปแล้วไม่ต่ำกว่า 700 คน โดยองซานซูจีอดีตผู้นำโดยพฤตินัย และวินมินอดีตประธานาธิบดีเมียนมายังถูกควบคุมตัวเอาไว้ เรื่องนี้ยิ่งสร้างความไม่พอใจให้ผู้ประท้วงมากขึ้น จนนำไปสู่การยกระดับการชุมนุม ตลอด 3 สัปดาห์หลังกองทัพเมียนมาก่อรัฐประหาร เริ่มมีปฏิกิริยาตอบโต้และแรงกดดันจากหลายประเทศมากขึ้น ท่าทีเหล่านี้ทำให้สถานการณ์ในเมียนมาถูกจับตามอง แม้ว่าจะไม่ได้สะเทือนถึงกองทัพเมียนมาโดยตรง ขณะที่บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Facebook ก็เริ่มใช้มาตรการลงโทษบัญชีที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกองทัพเช่นกัน ชาวเมียนมาในประเทศไทยจำนวนไม่น้อยยังมีความหวังว่าแรงกดดันจากประชาคมโลกจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ต้องการประเทศนานาชาติที่สมาชิกองค์กรนานาชาติทั้งหมดเนี่ยคือเข้ามาในประเทศของเราแล้วก็ช่วยเหลือ ในประชาชนของเรา
ตอนนี้ทั่วโลกคือประชาชนพม่านะมีเยอะมาก เขาคิดว่าจะทำเหมือน 1988 ยันได้
ยังได้ตอน
ไม่แล้วตอนนี้คือว่า
นี้มีเดียก็เยอะมาก ทุกคนมีใช้โทรศัพท์ได้หมดแล้ว ยังไงก็เข้าสู้ไม่ได้ เราชนะได้แน่นอน
ขณะที่สุภลักษณ์ กาญจนขุนดี สื่อมวลชนอาวุโสที่ติดตามสถานการณ์ในเมียนมาอย่างใกล้ชิด มองว่าปัจจุบันกองทัพเมียนมาไม่มีอำนาจมากพอที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนอีกต่อไป
เขาปราบได้นะครับเขาก็แสดงความเจตนาแต่ผมว่าการปราบในปีนี้อาจจะยากลำบากสักนิดหนึ่งในแง่ที่ว่า ประชาชนจำนวนมากตื่นตัวแล้วก็โลกเห็นนะครับเมื่อก่อนเราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ว่าเกิดอะไรขึ้นในพม่าปัจจุบันนี้ เกิดขึ้นทันทีเราเห็นต่อให้พยายามจะปิด อินเทอร์เน็ตช่วงหลังเที่ยงคืนอะไรก็ไม่ได้ผลนะครับคุณไม่สามารถปิดการสื่อสารได้กองทัพไม่มีอำนาจมากมายขนาดนั้นที่จะควบคุม อารมณ์ความรู้สึกของคนพม่าได้อีกต่อไปแล้วผลของมันที่เกิดขึ้นคือราคาที่กองทัพจะต้องจ่ายก็คือว่า พาประเทศไปสู่ยุคที่ปิดตัวเองอีกครั้งหนึ่งปิดประเทศอีกครั้งหนึ่งผมคิดว่าในความคิดในจำนวนหนึ่งในกองทัพก็อาจจะมีอยู่นะครับอาจจะยังคงมีอยู่เพราะว่าความเคยชินอย่างเดิมๆเมื่อถูกนานาชาติกดดันมากเข้าก็ปิดประเทศเลยอันนี้เป็นเขาเรียกว่า mentality ขั้นพื้นฐานเป็นไซคีของนายพลทั้งหลายในพม่าว่า เราค้าขายกับโลกไม่ได้เราก็ปิดเรามีทรัพยากรเยอะแยะมากมายเราใช้ได้ทรัพยากรของคุณคุณขุดมาแล้วคุณจะไปขายใครไม่ได้มันก็ทำไม่ได้แล้วล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็เศรษฐกิจพม่ามันเปิดมาขนาดนี้คุณจะต้องลดไซส์มันลงหรือถ้าลดไซส์ลงมามันจะพอ เอาง่ายๆพอเลี้ยงกองทัพได้หรือเปล่า
ความเคลื่อนไหวต้นฤดูร้อนแห่งการต่อสู้จะจบลงด้วยความรุนแรงหรือไม่เป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไป แต่แรงกดดันและการใช้มาตรการตอบโต้จากประชาคมโลกอาจทำให้บรรดาแม่ทัพในกองเมียนมาต้องชั่งใจมากขึ้น พงศธร สุขพงศ์ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน